มีคนพยายามอธิบายในสิ่งที่ผมเป็นเนาะก็หลากหลายไม่ว่าจะเป็น food stylist นักออกแบบอาหารเอ่อเป็นนวัตกรชุมชน เป็นอาจารย์เป็นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็ก็แปลว่าเขาให้เกียรติแต่นิยามผมนะครับที่กระชับที่สุดก็คือเป็นนักออกแบบประสบการณ์ชุมชน คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยเกิดที่จังหวัดบึงกาฬเนาะซึ่งแถวนั้นนะเขาเรียกว่าชุมชนอินโดจีนก็จะมีในเรื่องของเอ่ออาหารนะครับแล้วก็จะมีผู้คนที่เป็นลาวเวียดแล้วก็ไทยผมเองก็คลุกคลีอยู่กับวิถีของอาหารการกินแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยชอบเรื่องของเอ่อการออกแบบความสวยความงามอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองเห็นบางอย่างของของความงามของวัตถุดิบหรืออาหารได้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจซึ่งผมเนี่ยเรียนรู้ที่จะทำงานทุกอย่างเพราะว่าผมจะต้องกระโดดออกจากงานสายหนึ่งที่เป็นงานประจำผมทำงานฝ่ายขายอยู่ที่ซีเมนต์ไทยมันเป็นงานที่ฝึกฝนทักษะของเราในการเจอคนแต่ว่าทักษะในเรื่องของตัวของศิลปะไม่ใช่แปลว่าเราชอบเฉพาะการจัดแต่ต้องเรียนรู้เรื่องของ บริบทรอบด้วยบุคคลนี้คนนี้และก็ฝ่ายนี้เขาทำงานอย่างไรผมอยากเรียนรู้เพราะว่าผมอยากกระโดดออกมาเพื่อมาเป็นฟรีแลนซ์และมาทำธุรกิจให้ได้โดยเร็วที่สุดตอนที่บริษัทโฆษณาหนึ่งปีนี้ก็เป็นการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับตั้งแต่งานการถ่ายโฆษณาซึ่งส่วนตัวก็ทำงานในเรื่องของการทำ magazine อยู่แล้วนั่นแปลว่างานเบื้องหลังนะครับ ทุกอย่างผมเรียนรู้หมดเลยเราต้องซื้อทางลัดของชีวิตเนาะ อย่างผมเนี่ยอยู่กับครูโตก็คือประสบการณ์นะฮะเขาเอาประสบการณ์มายกใส่ตักผมกดลิฟต์ชั้นสิบเลยครูโตจับผมใส่ลิฟต์กดส่งขึ้นเลย ตอนที่จะมาเปิดบริษัทเนี่ยผมก็ไปคุยกับพ่อกับแม่ว่าผมทำซีเมนต์ไทยสองปีแล้วก็ทำโฆษณาหนึ่งปี ผมจะออกแล้วโอ้พ่อกับแม่ก็ตกใจนะครับ <laughs> ช็อกอยู่เหมือนกัน เอ๊ะอยู่อยู่ดีอยู่ดีไม่ชอบ เอออยากจะอะไรนะอยากจะลองของแต่ผมบอกเขานะครับว่าขอห้าปี ที่จะโบยบินถ้าห้าปีนี้ผมรอดผมก็ไปต่อถ้าห้าปีไม่รอด ต้องไม่เกินสามสิบอายุนะฮะผมก็จะกลับมาเป็นพนักงานประจำมันก็ไม่มีอะไรที่เสียหายสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าเราเห็นหลายๆอย่างและเราก็รู้ว่าเราอยากทำงานประเภทไหนหลักๆก็คือ อาหาร การเกษตรและก็ท่องเที่ยวชุมชนสามตัวเนี่ยที่ทำหลักๆแต่จริงงานของผมเนี่ยออกไปต่างประเทศดีเกินครึ่งนะครับเกินครึ่งหนึ่งของงานที่ตัวเองทำเพียงแต่ว่ามันออกไปเนี่ยมันออกไปอยู่สองแบบนะฮะแบบแรกคือออกไปเพราะว่าผมทำงานผ่านเอเจนซี่อันที่สองเนี่ยเราออกไปเป็นงานของเรางานที่ออกไปมีหลายมีหลายอย่างอย่างแรกก็คือเป็นงานสื่อสิ่งพิมพ์งานที่สองคือเป็นงานออกแบบบรรจุภัณฑ์นะครับงานที่สามคือเป็นงานทำเรื่องของเอ่อ prop หรือสไตล์อะไรเงี้ยเขาก็มีการว่าจ้างเราแล้วก็บางทีก็ออกไปจัดตกแต่งร้านอาหารในต่างประเทศหรือทำ food styling ในต่างประเทศมี เยอะพอสมควรครับ อวนี่คือเป็นโครงการเรียกว่ามหาลัยสู่ตำบลนะครับซึ่งผมเองเนี่ยทำในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬก็คือกลับไปพัฒนาหมู่บ้านเกิดครับทั้งทั้งหมู่บ้านเลยซึ่งทำมาปีนี้เป็นปีที่สี่ นะครับมันเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนถามว่าความยั่งยืนเนี่ยผมได้มาจากที่ไหนก็คือได้มาจากการที่ทำงานเป็นอาสาสมัครมูลนิธิโครงการหลวงมาปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบซึ่งก็เป็นสิ่งที่สร้างความฮือฮาได้ระดับแบบดีเลยเพราะว่าสิ่งที่ผมทำนั่นคือเป็นการเอาเรื่องของศิลปะการออกแบบร่วมสมัยเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านอีสานแบบธรรมดาธรรมดาให้มันสามารถเรียกว่าว้าวว้าวแบบแบบสุดๆเลยจนหมู่บ้านผมได้รางวัลออสการ์ระดับโลก ที่เดียวของโลกรางวัลที่ชื่อว่ากูมอง World Award แต่ปีที่แล้วผมได้ที่หมู่บ้านผมได้สองรางวัลที่หนึ่งของโลกก็คือเป็น สถาบันเพื่อสาธารณะที่ผมทำอันที่สองคือประเภทอาหารพื้นถิ่นซึ่งเวทีนี้คนไทยอาจจะไม่รู้จักนะคนไทยจะรู้จักเวทีที่เรียกว่ามิชลินคือประสบการณ์การกินเชฟทำอาหารและก็ลูกค้ามาทานอันนี้คือประสบการณ์จากการกินแต่ว่าการกินเนี่ยไม่ได้แปลว่าอาหารสวยนะครับแต่ว่ามีเชฟมิชลินจำนวนมากมายในโลกนะครับที่ทำอาหาร อร่อยแต่เวทีภาพลักษณ์กูมองอวอร์ดไม่ได้รางวัล เพราะว่าเวลาทำสื่อสิ่งพิมพ์หรือทำอะไรก็ตามการทำอาหารมันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งในห้าสิบส่วนเท่านั้น เพราะว่าอาหารแค่ทำให้อร่อยแต่อาหารจะต้องจัดยังไงที่ใส่ภาชนะยังไง mood and tone prop ยังไงเอ่อการวาง space ตัวหนังสือยังไงการจัด layout book designer ยังไงและการทำให้หนังสือเนี่ยเอ่อเห็นแล้วกระแทกตาคนอยากจิบยังไงมันคือ marketing อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เชฟจากทั่วโลกเนี่ยมีแค่เสี้ยวเดียวที่ได้รางวัลนี้เท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ได้รางวัลนี้ปีนี้เป็นปีที่สิบสี่ต่อเนื่อง มีคนพยายามอธิบาย ในสิ่งที่ผมเป็นเนาะก็หลากหลายไม่ว่าจะเป็น food stylist นักออกแบบอาหาร เป็นนวัตกรชุมชน เป็นอาจารย์เป็นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็ก็แปลว่าเขาให้เกียรติแต่นิยามผมนะครับที่กระชับที่สุดก็คือเป็นนักออกแบบประสบการณ์ชุมชนเพราะว่าคำว่าชุมชนเนี่ยมันทุกอย่างละอาหารเกษตรท่องเที่ยวมันคือเดียวกันและคำว่าประสบการณ์มันเป็นคำที่คนไม่เคยใช้งานของผมเนี่ยคือถ้าถ้าเป็นแนวแนวในการออกแบบนะครับคือเรียบง่ายงาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุส่วนตัวเรื่องผลงานที่ออกแบบหรือเรื่องของการตกแต่งบ้านก็จะอยู่ในเรียบง่ายงามแต่ว่าถ้าคอนเซปต์ที่ผมทำออกไปสู่สากลหรือเน้นทำในนาม KarbStudio ผมก็ใช้คอนเซปต์ปรัชญาที่เรียกว่า Local สู่เลอค่าก็แปลว่าวิถี พื้นถิ่นแต่ว่ามาตรฐานความงามต้องสากลมันถึงจะเลอค่าได้ นะครับ